สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับ โชคลาภวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ อิมมูนีท็อป สองพัน และอาลิเซีย ห้าพัน กระเทียมสกัดชนิดเม็ดเคลือบพิเศษปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กดูดซึมอะลิซินได้ดีทำให้ไม่มีกลิ่นของกระเทียมให้กังวลใจ กระเทียมนั้นสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา มีฤทธิ์ในการขับพยาธิลดปริมาณไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูงต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดนะครับ หาซื้อกันได้ครับ ขาวละออช็อปครับ ขาวละออลาซามอ ขาวละออช้อปปี้สโตร์ ขาวละออ เจ ดี เซ็นทรัล ขาวละออ แอดไลน์ ขาวละออเภสัช เฟซบุ๊ก และขาวละออ ดอทคอม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ อ่ะ กลับเข้ามาสู่เรื่องของเราชาวลัคนามังกร สังเกตไหมตั้งแต่ดาวมฤตยูย้ายนะ คำนวณดวงดาวตัวเลขเนี่ยมันเคลื่อนไปหนึ่งงวดเสมอนะ เคลื่อนยังไงนี่ไง <laughs> เนี่ยสามสองสวย แปดก็สวยเห็นไหม เพราะอะไร เพราะหนึ่ง ดาวราหูนั่นเป็นดาวการเงินของท่าน นะดาวราหูเนี่ยอยู่ในภพที่สี่ได้อัมพุอุดมเกตครับ อัมพุคือภุมโมชีโวโสโรและก็โสราเนี่ยแหละ พันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญ อัมพุคือภุมโมใช่ไหมภุมโมก็อังคาร พันธุและปุตตา ปุตตาก็คือภพที่ห้าภพปุตตะ เนี่ยชัดๆเลย ทำไมไม่มาสิบหกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งซะแล้ว <laughs> นะ สังเกตตั้งแต่มฤตยูย้ายเนี่ย เราเราคำนวณวันที่สิบหกกันยา มันไปออกหนึ่งกันยา เราคำนวณหนึ่งกันยาไปออกสิบหกสิงหา คำนวณสิบหกสิงหาออกตั้งแต่หนึ่งสิงหา เออมันแปลก นะ ฉะนั้นอย่ากันนั้นเลย ดักหน้าดักหลังไว้ดีกว่านะ ก่อนอื่นเราวิเคราะห์กันไปตามสเต็ปก่อนเนาะ วันศุกร์ครับสิบหกกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริวารอายุเดชสีเห็นไหม อังคารเป็นสี นะ ดันมาตั้งแต่นะ ดันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยา สามสอง อยู่ด้วยกันเลย เป๊ะเลย เห็นไหม เนอะนี่ของวันที่สิบหกนะ แต่เขามาแล้ว เอาไม่เป็นไรครับ เราก็ดักอีกนะ หนึ่งตุลาเป็นยังไง หนึ่งตุลาวันเสาร์ครับ เพราะหนึ่งตุลาวันเสาร์ อ้าวสวยนะ เพราะดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ ทับลัคนาของชาวลัคนาราศีมังกร แล้วดาวเสาร์ก็คือดาวประจำตัวซะด้วย ฉะนั้น ใครไม่ชอบเสาร์มังกรต้องชอบ <laughs> นะมังกรต้องชอบ ก็ถือว่าสวยงาม หนึ่งตุลาใช่ไหมวันเสาร์บริวารอายุเดชศรีอ่ามาเป็นดาวศุกร์ อ่าฉะนั้นถือว่าดาวศุกร์เนี่ยใช้ได้นะครับถึงแม้จะตกภพมรณะไม่เป็นไรเพราะมรณะนั้นไซเป็นเกษตรคือดาวอาทิตย์นะครับอ่ะทีเนี้ยก็ดาวศุกร์สวยทีนี้ชาวลัคนามังกรนะ ยังไงผมก็มองว่าดาวราหูและดาวอังคารก็ยังเด่นอยู่ในดวง นะแถมพระจันทร์เป็นห้าแก่ดวงชะตาเนี่ยนะก็คืออยู่ภพที่ห้าของดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกเป็นสองเป็นสามเป็นห้าก็ควรทายจัดได้เป็นนายศักดินาสักถึงพัน นะก็คือภพปุตตะเนี่ยเป็นภพตัวแทนของการเสี่ยงโชคลาภเป็นตัวแทนของการลงทุนเป็นตัวแทนของความสนุกสนาน เข้าใจไหมเอออารมณ์งานเลี้ยงคืนเครง รวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยง การชิงรางวัลการอะไรพวกอย่างเงี้ย เนี่ยภพปุตตะ และดาวอังคารนะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยไง ฉะนั้นลัคนามังกรเอาจริงๆอ่ะถ้าใครที่มี ดาวอังคารหรือเลขสามในดวงชะตาดีๆนะ ตามเลขสามไปได้ทุกงวด เดี๋ยวมันต้องมามาบ่อยๆเข้าใจไหมเพราะชาวลัคนามังกรอ่ะ ดาวอังคารและเลขสามเนี่ยนะ เป็นเลขนำโชคของท่าน นะเป็นเลขนำโชคของท่านเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุคือหลักทรัพย์ลาภะคือโชคลาภ นะและดาวอังคารก็เป็นดาวที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะก็มีอะไรก็ ติดเลขสามไว้กับตัวเนี่ยถือว่าเป็นถือว่าเป็นเป็นนำโชคนะเป็นเลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมังกรอ่ะมาว่ากันนะก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวย นะดาวอาทิตย์เออดาวอาทิตย์เนี่ยถึงแม้จะตกมรณะก็เป็นเกษตรแล้วดาวอาทิตย์เขากำลังจะย้ายเห็นไหมสิบหกกันยาเป็นไงไต่เส้นและกำลังจะขยับแล้วนะครับเขาจะย้ายวันที่สิบเจ็ดอย่างนี้เขาเรียกว่าดาวมีอาการนะมรณะสุภะ อะไรที่มันเสียไปแล้วอะไรที่มันเคยเขาเรียกว่าห่างเราไปเนี่ยมันจะกลับมาให้คุณเราใหม่เพราะว่าเข้าเรือนดีครับ อ่าดาวอาทิตย์โคจรเข้าเรือนดีที่ผ่านมาการที่ดาวอาทิตย์สถิตที่ราศีสิงห์แล้วเป็นเกษตรเนี่ยอันนี้ถือว่าดีนะดาวเจ้าเรือนมรณะเป็นเกษตรหมายถึงว่าปัญหาอะไรที่มันค้างคาอึดอัดหนักใจถ้าเทียบตั้งแต่ ประมาณเดือนกลางเดือนมิถุนาจนถึงกรกฎาเนี่ย เจอหนักเลย ลัคนามังกรสังเกตไหม ตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังของมิถุนาจนถึงกรกฎาเนี่ยโอ้โหชุดใหญ่เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองสุขภาพหรืออะไรหรือความเขาเรียกว่าความผิดหวังทีนี้ผิดหวังไม่ได้แบบเรื่องรักๆใคร่ๆอย่างเดียวนะหมายถึงว่าเอออยากได้อะไรมันก็ไม่ได้ สิ่งที่มันควรจะง่ายมันยากเป็นไหมเป็นฉะนั้น หลังจากวันที่ สิงหาเนี่ยก็คือประมาณกลางเดือนสิงหาเป็นต้นมา เนี่ยดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์และเป็นเกษตรเนี่ยมันแปลว่าความมรณะเนี่ยมันจบสิ้นลง นะครับผ่านกันมาได้ท่านที่มานั่งฟังคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยผ่านมาได้แล้วผ่านจุดไม่ดีมาแล้วฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์สถิตเป็นเกษตรก็คือจบปัญหาจบอะไรที่มันจะสูญเสียอะไรที่มันจะวุ่นวายมันจบ แล้วหลังจากวันที่สิบเจ็ดกันยาดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าราศีกันเนี่ยสวยเลยครับนะสวยเลยนะ มรณะไปสุภะ นะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคคือราศีอื่นเนี่ยจะสวยมากแต่ลัคนาราศีมังกรก็ต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ สำหรับเลขชุดนี้นะ หนึ่งหกสี่ เนี่ย คือถ้าเป็นลัคนาราศีอื่นเนี่ยจัดไปได้เลยเต็มที่หนึ่งหกสี่นะแต่ว่ามังกรเนี่ยแหมมันอยู่ในมุมที่ยังไม่ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับยังอยู่ในมุมที่ไม่โอเคเท่าไหร่ก็ลอง จัดชุดแบบนี้ได้เพราะว่าดาวที่เด่นนะของทุกลัคนาราศีที่เด่นที่สุดก็คือดาวพฤหัสครับเพราะหนึ่งดาวพฤหัสเป็นเกษตรเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์แล้วหลังวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าราศีกันจะเล็งดาวพฤหัสทำให้ดาวพฤหัสเพ่น อ่าพฤหัสเพ่นนี่ก็ถือว่าดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรฉะนั้นผมมองว่าตรงเนี้ยสวยอ่าตรงเนี้ยสวยเจ็ดห้านะ เจ็ดห้าสามเจ็ดห้าแปดนะลองดูนะมังกรนี้ให้ไม่เหมือนใครเลยนะเป็นราศีเดียวที่เรียกว่าตัวเลข ที่ส่วนใหญ่เขาได้กันเนี่ยมังกรนี่อาจจะไม่สวยนักนะเนี่ยชุดเนี้ยหนึ่งหกสี่เนี่ย ชุดเนี้ยราศีอื่นเขาเล่นกันสวยเลยแต่มังกรถ้าชอบนะจัดตรงๆไปเลยนะจัดแบบตรงๆเอาไว้นิดๆนะลงทุนแบบนิดๆนะ แต่จัดไว้เผื่อไว้เกาะกลุ่มนะแต่อย่าไปแบบเขาเรียกว่าบางคนเนี่ยสามารถแบบวิ่งได้อะไรได้สลับไปอย่างเงี้ยแล้วก็ลงทุนค่อนข้างเยอะระดักทุกทางอย่างเงี้ยอันเนี้ยมังกรก็ต้องระวังนิดนึงนะครับกลุ่มนี้นะอย่าไปยุ่งมากนะแต่เกี่ยวไว้หน่อยก็ไม่เสียหายถูกไหม อ่านะมังกรก็ถือว่าสวยเนี่ยเจ็ดเก้าไปไงเนี่ยเห็นไหม พระเสาร์พระเกต อยู่กับตัวเองอยู่แล้วแถมยังโยกดาวพฤหัสเจ็ดห้าเก้า เก้าห้าเจ็ดแปดอีกสวยด้วยนะสามก็ยังสวยอยู่ในดวงชะตา นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรประมาณนี้นะประมาณนี้ นะหกเนี่ยเผื่อไว้ หกเนี่ยมันสวยสวยที่สุดเพราะว่ามันเป็นเป็นวันศุกร์อะสิบหกกันยาแล้วก็พอเราคำนวณล่วงหน้าไปถึงวันที่หนึ่งตุลาเออมันเป็นสี่นะ ฉะนั้น หกเนี่ยเอี่ยวไว้นิดสักนิดหนึ่งเนาะเอี่ยวไว้สักนิดหนึ่งที่เหลือเนี่ยประมาณนี้เด่นคือ เนี่ยเจ็ดแปดห้า ห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดสาม ห้าแปดสามเนี่ยได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะแล้วก็เดี๋ยววันที่เก้าเนี้ยเรามีนัดกันนะคลิปพิเศษนะคลิปพิเศษก็คือจะไปทำบุญที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับก็ ครบรอบสี่ปีช่อง YouTube นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนดูกันมาสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับกดกระดิ่งกดอะไรไว้ด้วยนะครับจะได้เจอเขาเรียกว่าคลิปที่ให้ความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์เป็นหลักส่วนเรื่องของโชคลาภนี้ก็เอามาฝากกันไว้นะครับ ก็จะไปทำบุญวันที่เก้านี้แหละนะวันศุกร์นะวันศุกร์ที่เก้ากันยาเก้าเดือนเก้า นะครับก็ไปทำบุญกันที่ป่อเต็กตึงก็เลขเกี่ยวกับใบอนุโมทนาบัตรยอดบริจาครวมเท่าไหร่แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ เดี๋ยวจะไปขอ เซียมซี ด้วยเพราะว่าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยก่อตั้งโดยท่านยี่กอหงซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานเขาเรียกว่าหวยกอขอนะสมัยโบราณนะนะนะก็ ศาลของท่านเนี่ยตั้งอยู่บนดาดฟ้าของ สน.พลับพลาชัยเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิป่อเต็กตึงเนี่ยเป็นคนที่นำทรัพย์มาก่อตั้งนะครับก็อันเนี้ยเด็ดมากในเรื่องของตัวเลขนะขอโชคลาภที่เกี่ยวกับตัวเลขโดยเฉพาะเลยนะเดี๋ยวเราจะมาฝากกันนะครับเกี่ยวกับ เซียมซี นะเลขใบอนุโมทนาบัตรเลขบริจาคยอดรวมเท่าไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบใครที่ยังไม่ได้ เอ่อยังไม่ได้รับข่าวสารก็ทางนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมีคลิปต่อท้ายนะครับในเรื่องของการบริจาคถ้าใครสนใจก็ร่วมบุญกันได้นะครับก็โตตอนนี้ยอดมาค่อนข้างที่จะนะดูดีเลยแหละนะอาจารย์ไม่น่าแตกเลยนะร่วมทำบุญกันโอ้มีท่านมาสนับสนุนกันค่อนข้างเรียกว่าเยอะมากน้อยไม่เป็นไรครับบาทสองบาทก็ทำได้ครับเนาะก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะที่อ่ะสนับสนุนกันมาเนี่ยดูแล้วชาวมังกรไม่ใช่ว่าไม่มีโชคนะไปได้เพียงแต่ว่าโชคลาภของเราตัวเลขของเราอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่ก็ไม่แน่อาจจะมีจังหวะดีนะ เพราะว่าผมก็มังกรฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าพวกเนี้ยสวยกว่าคนอื่น อ่าไอชุดเนี้ยชุดเนี้ยคนอื่นลัคนาราศีอื่นเขาเขาได้เพราะว่า มุมมุมดาวกับลัคนาเขาอะทำมุมสวย แต่ของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันมันมันตกมรณะมันดีในเรื่องการหายเจ็บหายป่วยหายซวยแล้วเข้าใจไหมแต่ว่ามันไม่ได้แบบโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภให้เท่าไหร่นะส่วนเรื่องเกี่ยวกับดวงโชคลาภเนี่ยแม่ก็อย่างที่บอกมันไปซะแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันเลื่อนมาสักงวดหนึ่งเนี่ยสามสองเนี่ยสวยเลยสามแปดสามเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราคำนวณวันที่สิบหกกันยาแต่ว่าเขามาตั้งแต่วันที่หนึ่ง แต่ถ้าท่านอยากจะตามตามอีกสักรอบกลับกันนิดนึงกลับกันหน่อยนึงอะไรเงี้ยถือว่าพอไปได้นะครับแล้วก็ ดาวพฤหัสเด่นเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยโยกดาวเสาร์นะห้า เจ็ด เก้าเนี่ยถือว่าสวยงามนะก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดียังไงซะชาวลัคนาราศีมังกรก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้โชคดีมีชัยประสบผลสำเร็จทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานและก็ในเรื่องของโชคลาภสุขภาพด้วยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามส่วนรายละเอียดในเรื่องของการทำบุญถ้าท่านยังไม่ได้ไม่ได้ทราบข่าวก็เดี๋ยวมีคลิปต่อท้ายตรงนี้รับชมไปอีกสักนิดหนึ่งครับขอให้โชคดีประสบผลสำเร็จทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบอกบุญบริจาคโลงศพมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับร่วมทำบุญบริจาคโลงศพผ้าห่อศพข้าวสารยาเวชภัณฑ์นะครับ ครบรอบสี่ปีครับช่อง YouTube อาจารย์ตั๋งจั๋งหนับดูดวงปังนะครับก็ ใครสนใจก็สนับสนุนได้ร่วมบุญตามกำลังศรัทธานะครับตามเลขที่บัญชีด้านหน้านี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ส่งหลักฐานสลิปนะในไลน์นี้ก็ได้นะครับนะเบอร์โทรศัพท์นี้หรือถ้าใคร นะอยากจะไป เจอกันนะไปทำบุญร่วมกันนะครับก็ที่มูลนิธิป่อเต็กตึงพระพาชัย เนาะเนี่ยแผนที่ประมาณนี้ก็ลงสถานีวัดมังกรนะอ่า เอ็ม อาร์ ที นะครับก็ไปเจอกันได้สักก่อน เก้าโมงวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง เก้าโมงนะไปสักก่อน เก้าโมงไปเจอกันนะถ้าใครสะดวกเนาะใครที่อยากร่วมบุญทางทางออนไลน์ทางไกลก็สนับสนุนกันได้นะครับแต่ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านครับ